สวัสดีค่ะสวัสดีพี่ปานีด้วยนะคะจากเพจกาญจนารถบ้านฉะเชิงเทรานะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นก็ขอแนะนำเพจร้านก่อนนะคะ กาญจนารถบ้านเชี่ยวชาญรถ ความซื่อสัตย์ปรากฏเป็นศักดิ์ศรี คุณภาพทุกคันการันตี รถมือสองต้องที่นี่ดีถูกใจ เข้ามาแล้วนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดหัวใจรัวๆนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำตัวนะคะ ชื่อวินะคะ จากเพจกาญจนารถบ้านฉะเชิงเทรานะคะ พี่ปราณีนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบันพี่ปราณีทำอาชีพอะไรคะ
รับจ้างค่ะเป็นแม่บ้าน
รับจ้างเป็นแม่บ้านแล้วเรารับทุกอาชีพนะคะ แม่บ้านค้าขายรับเหมาก่อสร้างวินมอไซค์รับหมดนะคะ พนักงานสลิปเงินเดือนเข้าบัญชีนะคะ พี่ปานีเป็น VIP ร้านเราเลยนะคะ ซื้อสดเลยค่ะ หายากนะคะ100%นะคะ ซื้อสดนะคะ เอาคันเก่ามา turn นะคะเรารับ turn ทุกรุ่นนะคะ เป็น Honda CRV นะคะ แล้วก็มา turn เป็น Suzuki Swift เล็ก ๆ ไปนะคะ ขับดีนะคะ แล้วก็พี่ปานีประทับใจอะไรร้านเรามั่งจ้าที่มาที่นี่
แม่ค้าพูดจาดี
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยพูดเพราะรถสวยแม่ค้าสวย
จ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ คนซื้อก็สวยกว่านะคะ และจะแนะนำเพื่อนๆมาซื้อมาขายไหมจ๊ะ
เดี๋ยวแนะนำเพื่อนมาซื้อจ้ะ
จ้าแนะนำเพื่อนๆมาซื้อมาขายนะคะ มีค่าแนะนำด้วยนะจ๊ะ แล้วพี่ปานีรบกวนเชิญชวนเพื่อนๆในเพจมาออกรถที่ร้านเราหน่อยนะจ๊ะ
ขอเชิญเพื่อนที่ดูเพจนี้มาซื้อติดต่อกับ ปานีได้ที่ตลาดสุรินทร์วงศ์เลยนะคะ
จ้า จ้าขอบคุณมากมากเลยค่ะพี่วันนี้ขอบคุณค่ะเชิญนั่งก่อนนะคะค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ใครสนใจนะคะก็เข้ามาดูมาซื้อมาขายกันได้ที่ร้านกาญจนารถบ้านฉะเชิงเทรานะคะ ร้านเรานะคะรถสวยนะคะ แล้วเราชอบคนเป็นหนี้นะคะ เครดิตดีให้กู้เต็ม ท่านใดก็ตามนะคะ ที่มีประวัติผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนมอเตอร์ไซค์ผ่อนบัตรเครดิต ผ่อนดีผ่อนตรงนะคะ1 ปีขึ้นไปหรือผ่อนหมดไปแล้วไม่เกิน 1 ปีได้เป็นลูกค้า VIP สามารถได้โปรนะคะ ฟรีดาวน์0 บาทค่ะฟรี 3 เดือนแถมทองแถมประกัน ผ่านง่ายอนุมัติไว ไม่ต้องค้ำดอกเบี้ยพิเศษผ่อนนานสุด14 เดือน แต่เคสพิเศษที่ปานี้นี่ซื้อสดเลยนะคะรวยจริงซื้อสดเลยนะคะท่ามกลางโควิดก็มีคนมีตังค์นะคะ ไม่ใช่ไม่มีคนมีตังค์นะคะ และท่านใดก็ตามนะคะ ที่อาชีพอะไรถ้าเรารับหมดนะคะ ที่เรารับไปก็วินมอไซค์นะคะ มีรถยนต์เก่าๆชื่อตัวเองก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าเป็นเกษตรกรนะคะขุดเหง้ามันขายค่ะ ก็สามารถออกรถแล้วเราได้ฟรีดาวน์เช่นกันนะคะ เรารับทุกอาชีพนะคะ ลูกค้ามาสอบถามมาคุยกันก่อนว่าวันคุยกับลูกค้าว่า ผมอาชีพรับเป็นลูกจ้างรับเหมาก่อสร้าง มีสิทธิ์ออกรถได้ไหมฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้าคุณมีผ่อนรถยนต์ หรือผ่อนมอเตอร์ไซค์เก่าๆชื่อตัวเอง ครอบครองเกิน 6 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ ก็สามารถออกรถแล้วเราฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ท่านใดก็ตามนะคะ ที่มีสลิปคาร์บอนเงินเข้าบัญชี ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการและวิสาหกิจนะคะ เทศบาล พนักงานประจำก็สามารถฟรีดาวน์กู้ได้ 95% ถึง 100% นะคะ เอกสารดีไม่ต้องค้ำกันเลยทีเดียวนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ฟรีดาวน์0บาทไม่ต้องค้ำไม่หักภาระหนี้ผ่อนนานสุด84 เดือนนะคะขับฟรี 3 เดือนแถมทองแถมประกันดอกเบี้ยพิเศษนะคะ ผ่านง่ายอนุมัติไวสามารถเลือกโปรได้ 8 ใน 9 เลยนะคะ ในกรณีที่ติดแบ็คลิสต์ลูกค้าชอบถามติดแบ็คลิสต์นะคะแล้วเราให้ดูก่อนนะคะว่าติดแบ็คลิสต์ต้องถามก่อนว่าติดเรื่องอะไร สมมุติว่าเราใจดีไปค้ำให้ชาวบ้าน อย่างนี้เราออกได้ แต่ว่าเราต้องออกแบงก์อื่น ไม่ใช่แบงก์นั้นๆนะคะ ต้องออกแบงก์อื่น หรือในกรณีนะคะ เราติดแบ็คลิสต์จากตัวเราเองนะคะ ให้เราหาคนมาซื้อแทนเลยค่ะ ลุงป้านะอาพญาสนิทมิตรสหายคนที่เขารักเรานะ แล้วเราเป็นผู้ซื้อร่วมได้ค้ำได้ หรือให้เราสร้างเครดิตให้ตัวเองนะคะ ถ้าไหนที่ฟังคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์แชร์ให้คนอื่นด้วยนะคะ ตัวเราติดแบ็คลิสต์เราปิดแล้วให้เราไปสร้างเครดิตใหม่นะคะ 1 ปี เราสามารถออกรถได้ฟรีดาวน์ หรือถ้าเราใจร้อนให้เราหาเงินมาดาวน์เลยค่ะ 25% มีบางธนาคารไม่เช็คเครดิตทำให้ หรือง่ายที่สุดหาแฟนค่ะ หาแฟนมาซื้อแฟนคนปัจจุบันติดแบ็คลิสต์หาแฟนใหม่เลยค่ะ <laughs> พูดเล่นนะคะ ก็คือในกรณีถ้าเราติดแบ็คลิสต์ให้หาคนมาซื้อแทนนะคะ แล้วเราสร้างเครดิตให้ตัวเอง เราก็สามารถออกรถได้ฟรีดาวน์เช่นกันนะคะ ถ้าใครฟังแล้วไม่เข้าใจทัก Face Inbox มาคุยกันนะคะ 0816581880 หรือ ID Line นะคะ หรือสแกนเลยนะคะเราใส่ลิงก์ QR code ไว้ให้แล้วสแกนได้เลยนะคะ หรือในกรณีนะคะที่ท่านอยากได้พิเศษช่วงโควิดนะคะ สามารถแนะนำนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาซื้อมาขายญาติๆนะคะ มาซื้อมาขายได้เรามีค่าแนะนำให้คันละ 3,000 บาท ถ้ารถราคาสูงๆ เราก็ให้ 5,000 บาทนะคะ แล้วเราขายไม่ค่อยแพงนั่นแหละเน้นรถสวยนะคะรับประกันให้ไม่ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้นะคะ เรามีเทคนิคการดูรถมือสองในคลิปต่อๆไปนะคะ ท่านสามารถไปดูคลิปต่อๆไปได้ หรือนะคะ เทคนิคการถนอมรักษารถยนต์อะไรเงี้ยท่านไปดูคลิปต่อๆไปได้นะคะ เอกสารในการเช่าซื้อรถยนต์นะคะ บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน สมุดบัญชี สลิปเงินเดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ ถ้าค้าขายก็ไปดูหน้าร้าน ถ้าในกรณีท่านขายของออนไลน์นะคะ ท่านสามารถเอาหน้าเพจนะคะ หรือว่าเอา statement หรือว่าใบส่งของ มาเอาที่ร้านเราได้นะคะ ขายของออนไลน์ออกที่ร้านเราได้ รับเหมาก่อสร้างออกที่ร้านเราได้นะคะ ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจทักมาคุยกันนะคะ ที่เบอร์ 0816581880 หรือ 086 861094 เจอ้วนเจวินะคะ ก็พร้อมทีมงานยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้ขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย